สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่องเมาส์มินค่ะ ในวันนี้เนี่ยเรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันสักหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพี่มินก็ได้ทำการสอนคลิปเทคนิคไต่แรงต่างๆมาเยอะแล้ว ครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการรวมเหตุการณ์ฮาๆนะคะ ที่เราอาจจะได้พบเจอบ่อยๆ บางทีเล่นมาก็ตั้งโหด เอ้าพี่ฟิลดาวเฉยถึงกับเลี้ยวกลับแทบไม่ทัน แต่ก็ดันมาตายโง่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการรวมเหตุการณ์พีคๆนะที่มีการตายโง่กันเกิดขึ้น เพื่อให้เข้ากับเพลงที่ทาง Free Fire เพิ่งปล่อยมานะคะ ก็คืออย่าตายโง่นั่นเอง แต่บอกก่อนว่าคำว่าตายโง่เนี่ยไม่ได้แปลว่าเล่นไม่เก่งนะ แต่หมายถึงบางทีอะเรื่องที่ไม่ควรตายก็ดันตายซะงั้นนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูคลิปเหตุการณ์ฮาๆกันเนี่ยไปดูอัปเดตใหม่กันนิดนึงนะคะ กิจกรรม 8 ทีการันตีนะคะ skin ปืน UMP Booyah Day กลับมาให้สุ่มอีกครั้งถึงวันที่ 25 มิถุนายนนี้ค่ะ กับค่าความสามารถ damage บวก 2 อัตรายิงบวก 1 ลดความเร็วการ reload ค่ะ ถ้าหากอยากได้ก็เลือกของที่ไม่ต้องการออกไป 2 ชิ้นนะคะ จากนั้นค่อยเริ่มสุ่มค่ะ ซึ่งเอาจริงๆว่า skin ปืน UMP อันนี้นะคะ เป็นหนึ่งใน skin ปืนที่ดีที่สุดในบรรดาปืนที่สามารถ up level ได้เลยท่าทางก็คุ้มๆนะคะ นานมากๆ ค่า stack ก็ดีนะคะ คนไหนที่พลาดครั้งก่อนครั้งนี้ก็อย่าลืมมาสุ่มกันล่ะ
Okay.
และกิจกรรมปืนของ Rampage นะคะ ครั้งนี้อยู่ในตู้สุ่มของ EVO นั่นเอง ครั้งนี้เนี่ยเป็นปืนอักนะคะ สามารถมาสุ่มได้จนถึงวันที่ 17 กรกฎาคมค่ะ เปิดตัวนี่คืออย่างเท่นะคะ ตอนแรกพี่นึกว่ามันเป็นรูปเสือที่ไหนได้หมาป่าค่ะ skin ปืนสีแดงอันนี้นะคะ เพิ่ม damage ถึง 2 ระยะบวก 1 ค่ะ แต่ไปลดความเร็ว reload แทนนะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าอักเนี่ย reload ไวอยู่แล้วนะคะ ไม่ค่อยมีผลหรอก ส่วน skin ที่แพงรองลงมา ค่า damage บวก1นะคะ แม่นยำบวก2 พี่ว่ากระสุนของอักค่อนข้างตรงอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเพิ่มแม่นยำมาอาจจะทำให้ลากหัวได้ง่ายขึ้น รองลงมาเป็นสีม่วงนะคะ เจาะเกราะบวก2ระยะบวก1ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าดีนะคะ damage อักค่อนข้างเบาค่ะ และ skin อันสุดท้ายอยากจะบอกว่าพี่ชอบที่สุดนะคะ กับระยะบวก 2 อัตรายิงบวก 1 ลบ magazine ค่ะ ข้อเสียก็คือ magazine อักน้อยอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ยังไปลบอีก แต่ที่มันดีเพราะว่ามันไปเพิ่มอัตรายิงนะคะ แล้วก็ปืนอักเนี่ยเป็นปืนระยะกลางค่ะ ยิงไกล damage จะเบามาก เพิ่มระยะเนี่ยก็จะทำให้เวลายิงไกลๆ damage ลดน้อยกว่านะคะ เพราะฉะนั้นที่พี่มินต้องการเนี่ยไม่สีม่วงก็สีฟ้านะคะ โอเค ได้พิมพ์เขียวมาอันนึงนะคะ ครั้งนี้พี่มินอาจจะเลือกสีฟ้าแล้วกันค่ะ ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าหากสุ่มไปเรื่อยๆ ถึง 50 ครั้งนะคะ ก็จะได้หิน EVO นะคะ 80 ครั้งก็จะได้พิมพ์เขียวอันนึง แต่พี่ว่าสำหรับพี่สีฟ้าอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วค่ะ พี่มินหมุนไปทั้งหมดนะคะ 55 ใบ ก็สามารถมาสุ่มกันได้นะคะ สีม่วงเนี่ยมันดีกว่าตรงที่เพิ่มอัตรายิงถึง 2 นะคะ ส่วนอันนี้มันดีกว่าตรงที่มันเพิ่มเกี่ยวกับระยะ ก็ลองเอาไปชั่งใจดู เหตุการณ์ที่1ไม่เคยเชื่อ คืออุตส่าห์มาด้วยกันแล้วนะคะไม่ได้เป็นแบบเพื่อนสุ่มทีมบอกว่าเฮ้ยอย่าไปวงฟ้านะเดี๋ยวเราอ่ะจะไปฟาร์มกันที่ท่าเรือเพราะตรงนี้เนี่ยของก็เยอะไม่ต่างกันเลยค่ะ และนางก็ไปที่วงฟ้าค่ะสุดท้ายใครเดือดร้อนพี่ต้องมาชุบอีกแล้วค่ะ แม่ไม่เผื่อเก็บตังค์ไปทำอย่างอื่นบ้างเลยเหรอ เหตุการณ์ที่2ที่ก็มีตั้งเยอะแยะ พี่ก็เหมือนจะยังไม่เข็ดค่ะมาไต่แรงกับพี่ฟิลอีกแล้วโอ้โหตรงโกดังตรงนั้นคือคนเยอะมากๆนะคะไม่ได้การและพี่หงุดหงิดมากค่ะเดี๋ยวเราจะอ้อมไปเฮ้ยพี่ได้ยินเสียงมอไซค์นั่นแน่มันเลี้ยวเข้าโกดังค่ะเดี๋ยวพี่ไปดักทางมันดีกว่า เฮ้ยเอ้า เดี๋ยวทำไมมาออกพอดีกันอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวชุบตัวเองก่อน ยังจะมาเจอกันเหตุการณ์ที่3จ้าซะเหลือเกิน ตอนนี้เป็นวินาทีชี้เป็นชี้ตายคะแนน 3-3 เท่ากันแต่เหมือนฝั่งพี่มินจะเสียเปรียบนะคะเอ้ยไม่ได้การแล้วดูมันโยนระเบิดเหลือพี่มินคนเดียวจนได้นะคะเฮ้ยต้องจุกเปลี่ยนตำแหน่งก่อนเอ้ยอย่าตามมา จังหวะนี้ใส่เกียร์หมาสิรออะไรโอ้โหเรื่องจุกพี่บอกเลยว่าเก่งอันแน่มีคนตามมาข้างหลังเหรอโอ้ยได้อีกตัวค่ะซ้ำทิ้งก่อนแย่ดีวงจะกินเข้ามาแล้วค่ะอีกตัวมาพอดีเอ้าวงกินวงกินเฮ้ย ตื่นมาอีกทีก็ ไปเฝ้าพระอินทร์แล้วตายเพราะระเบิดแฟลช เหตุการณ์ที่4เดี๋ยวโคบให้ มุมที่ดีที่สุดในการโคบก็คือมุมที่สูงๆนั่นเองบอกแล้วอย่ากระโดดมาอย่างนั้นมันติดหัวง่ายแต่ถ้าอยากจะสูงกว่านี้อีกเดี๋ยวพี่มินน่ะจะต่อ ice wall ขึ้นไปค่ะบนหลังคาโอ้โห ice wall ที่มีคือหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่มินน่ะจะแคมป์ตรงนี้ยาวๆเลยค่ะเฮ้ยมีคนในบ้านมีคนในบ้านเบียดเบียดนี่ช่วยโคบให้โอ้โหพี่ฟิวเป็นตัวล่ออีกแล้วเฮ้ยเพื่อนมันมีอีกตัวในบ้านอ่ะเอา down แล้วไหวปะเนี่ยเฮ้ยพี่ฟิวมันเหลืออีกแค่ตัวเดียวเองไปไปไป เอา คือ ice wall พี่ก็หมดทำอีท่าไหนไป3คน down หมดเลยเอ้ยเดี๋ยว โอเคอย่างน้อยเพื่อนก็ไม่ต้องซื้อของใหม่ เหตุการณ์ที่5ที่สูงไม่ได้ดีเสมอไป ใช่ค่ะตามที่พี่มินบอกโคเพื่อนที่ดีที่สุดก็คือต้องอยู่มุมสูงๆใช่ปะแต่ก็ไม่ใช่แค่พี่คนเดียวที่คิดเหมือนกันค่ะ เอ้ย อุ๊ย เดี๋ยว
<laughs> No, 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 no.
มาทำไมตั้ง2ตัวโอ้โห คานยังหมา เหตุการณ์ที่6มา4เหลือ1คือพอฝ่ายตรงข้ามอ่ะมันรู้ว่าเหลือเราคนเดียวจากนั้นมันก็จะกระหน่ำบุกมารัวๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันขึ้นมาลูกสองนี่โอ้ยงัดหัวได้ด้วยเดี๋ยวพี่ขอซ้ำก่อนเอาล่ะอีกตัวหนึ่งอันแน่จะโจมตีระยะไกลหรอไม่ทันหรอกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกตัวใจเย็นใจเย็นพ่อแอนดู เดี๋ยวขอกระโดดมาตั้งหลักเฮ้ยมาเจอกันพอดีโอ้โห สังหารสิ เหตุการณ์ที่ 7 ตายวงคู่แล้วแบบนี้ใครได้ที่ 1 พี่เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเคยมีประสบการณ์แบบนี้เหมือนกันใช่ไหมคะกับตอนที่วงเนี่ยมันก็เริ่มบีบมาวงท้ายๆแล้วจำนวนผู้ต่อสู้เนี่ยก็เหลือกันแค่ไม่กี่คนและไอ้ช่วงวินาทีสุดท้ายที่ชุลมุนกันเนี่ยไอ้ตัวนั้นมันสังหารไปแล้วค่ะเหลือพี่กับเขาแค่2คนโอ้โหวงก็แคบแล้วจังหวะนี้ตั้งไอวอลปิดเอ้ยเดี๋ยวเขาจะโจมตีพี่โอ้โหยิงไม่โดนเลยแล้วยังไงเฮ้ยเดี๋ยวจากที่ดูนะคะพี่เสียชีวิตช้ากว่าเขาแต่ถ้าหากเราเกิดตายวงขึ้นมาเนี่ยถึงแม้เราจะอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายแต่ก็ยังได้ที่2ค่ะ เหตุการณ์ที่ 8 ระวังหัว คือพี่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะกระโดดงัดหัวเราอะไรอย่างนั้นนะคะแต่หมายถึงว่าระวังหัวจริงๆอ่ะอุ๊ยอีตัวนั้นมันกระโดดมาแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอหลบก่อนหนีติดโคโน่ไปอีกอุ้ยเดี๋ยว ตกใจหมดเลยของขวัญจากฟากฟ้าค่ะพี่มินเกือบตายเพราะ airdrop เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจังหวะเวลาโอ้โห เหตุการณ์ที่ 9 เห็นหนูด้วยเหรอคะ โอเคมีตัวบวกกันตรงนั้นขอแจมหน่อยจ้าอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครสะกิดเฮ้ยใครอะ เอ้า อยู่ๆก็วางเวงซะงั้นน่ะแล้วไอ้คนนั้นมันอยู่ไหนวะเนี่ย สูดหายใจเขาลึกๆแล้วบุกไปเฮ้ยพี่ได้ยินว่ามีพลังงานบางอย่างอยู่ในบ้านหลังนี้ เหมือนอารมณ์แบบล่าท้าผีเลยอะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ๊ย เฮ้ยเป็นหงอคงโคตรเนียน หลังจากนั้นพี่มินก็เลยจะขอยืมเทคนิคสังปเวสีคืนชีพมาใช้ดูบ้างค่ะเฮ้ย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 มันมีตัวจะขึ้นมาบุกค่ะนี่เราใช้แผนเดียวกันเขามองไม่เห็นจริงๆนะถ้าหากแปลงร่างเป็นหงอคงในที่ที่มันแบบสลัวสลัวค่ะทุกคนได้ผลด้วยซ้ำก่อน ยิ่งเป็นหงอคงในแผนที่ของนิคมรกร้างคือจะเนียนมากๆค่ะ นอกจากนี้หงอคงอ่ะก็ยังมีประโยชน์อีกหลายสถานการณ์เลยนะคะเอาพี่ฟิลไปดาวแล้วเหลือพี่คนเดียวอีกแล้วจังหวะนี้ด้อมๆมองๆนกขุนทองร้องฮูกค่ะ โอเคค่ะเหมือนพวกนั้นจะไม่เห็นพี่เข้าวงละเอ้ยเกือบ แน่ <laughs> เขาไม่ทันสังเกตเห็นพี่ค่ะโอเคมีอะไรให้ฟาร์มไหมเอ้ยไม่มีนะคะแย่ละสิเพื่อนเขาลงมาแล้วขอหนีก่อนไอ้จะทันไหมเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอวอลไปก่อน โอเค เฮ้ยเฮ้ยอย่าเรียกเพื่อนมาเยอะแบบนี้ดิเฮ้ย ชุบแล้วโคตรไวเอ้า เหตุการณ์ที่ 10 ค่ะ damage ไม่แรง คือพักหลังพี่เห็นคนใช้ MP40 น้อยลงค่ะก็ยังว่า damage มันเบาแต่คือตอนนี้พี่ไม่มีทางเลือกค่ะหาลูกซองไม่เจอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวข้างๆโอ้ยตกใจหมดเลยแน่กลางโคโน่อีกได้รีบจัดการเขาก่อนดีกว่าค่ะเดี๋ยวผัวเขามาเอ้ยอย่าคืออันนี้พี่เล่นโหมดดูโอนะคะแต่มาคนเดียวเอ้ยเดี๋ยวไอ้ข้างหลังมาแล้วจริงๆด้วย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเลือดเหลือติดเดียวเองค่ะเมื่อกี้พี่มินยิงโดนหัวไป 3-4 นัดไม่ตาย ไม่เป็นไรค่ะครั้งนี้พี่มินเจอ Charge Buster แล้วยังไงก็ต้องรอด เอ้า มันลาดพี่เฉยเลยอะทำไมทำอย่างนี้เนี่ยอันแน่มีตัวเพิ่งเข้าวงจังหวะนี้ระเบิดภูเขาเผากระท่อมพี่ก็ต้องทำแล้วค่ะ นี่หนีเข้าบ้านไปได้ไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้มันลาดคิวพี่หรือเปล่านะแต่ต้องจัดการมันเอ้ยโดนหัวไปแล้วนี่ เฮ้ยต้องเปลี่ยนจากอาร์คเป็น XM8 นะคะมันถึงจะยิงได้ไกลกว่าเดิมเอาละเอ้ยเดี๋ยวฝั่งนั้นก็มี Charge Buster เอาไอ้ตัวนั้นรู้แล้วล่ะเมื่อกี้ใครลาดคิวพี่เอ้ยเดี๋ยวไอ้โวแตกเฉยมาเลยแม่นางแค้นนี้ต้องชำระบังอาจลาดคิวฉันเอ้ยเดี๋ยวไอ้โวหมดนี่โยนไปอยากจะบอกว่าวิชาแบบนี้ฉันฝึกมาสั้นซองเอ้ยช่ำชองจังหวะนี้งัด Charge Buster เอาวืดเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนแป๊บนึงเอ้ย ที่แบบนี้มาแพ้ MP เหตุการณ์ที่ 11 ice wall ปิดไม่มิดคือจริงๆแล้ว ice wall มันสามารถกันระเบิดได้นะคะรวมถึงกันกับระเบิดได้เช่นกันแต่ว่ามันต้องวางหน้าระเบิดนั่นเองค่ะโอ้โหเดี๋ยวโดดเป็นจิงโจ้เลยนะเมื่อกี้โอ้ยไม่ได้การแล้วค่ะเดี๋ยวพี่มินต้องเข้าข้างหลังเขา ทักษะถนัดของ MP40 คอบบ้านะคะอย่าคิดลึกฮันเนวางกับระเบิดไว้ด้วยรอบคอบนะเรา อุ๊ยจังหวะนี้ตั้ง ice wall เอ้าเดี๋ยวระเบิดได้ไงอะพี่วางทับ ice wall แล้วนี่เลือด ถ้าจะเอา ice wall กันระเบิดให้วางข้างๆนะคะอย่าวางทับเน่ฟาร์มเพลินเลยนะ เหตุการณ์ที่ 12 ระเบิดเวลา เพื่อเป็นการส่งท้ายโหมดไต่แรงวางระเบิดนะคะ อุ้ยโอเคค่ะดาวดีจังหวะนี้ต้องรีบเข้าชาร์จแน่ไม่เดี๋ยวฉันจะกู้ระเบิดเอ้ยเดี๋ยว ice wall นี่เกะกะอีกแล้ววะเฮ้ยโอเค ด่านวางระเบิดเนี่ยจะทำให้เราตายโง่มากที่สุดแล้วค่ะจะทันไหมเนี่ยพี่ฟิว โอ้โหเฉียดไปไม่ถึงวิค่ะคือการเล่นโหมดนี้พี่มินก็ได้ทำการสอนเทคนิคไปแล้วนะคะแต่การชี้แพ้ชี้ชนะในด่านนี้ก็คือระเบิดเวลานั่นแหละค่ะเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหหาไม่เจอโอ้โหกว่าจะเจอนะคะจะทันไหมเนี่ยโอ้โหไม่ทันแล้วเดี๋ยวโอ้โห ไหนๆพี่ก็ตายด้วย ice wall ตั้งเยอะแล้วนะคะครั้งนี้ให้เขามาตายเพราะ ice wall บ้างดีกว่าโอเคจังหวะนี้วางแล้วใช้ ice wall ในลินะคะตั้งทับกับระเบิดไว้ทีนี้อย่างน้อยก็ช่วยซื้อเวลาได้แล้วค่ะเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหมันเอาระเบิดน้ำแข็งกับระเบิดน้อยหนาปลาพี่ไอเดี๋ยวมาเจอซองข้างหน้าอีกจัดการมันเลยเห็นไหมเห็นป้าเขาพยายามเจาะ ice wall พี่อยู่ค่ะไอเรามีไนลิน้องปอนข้างบนก่อนข้างบนก่อนอีกโอ้ โอ้เป็นด่านที่เล่นแล้วลุ้นจริงๆค่ะ ถ้ามีเหตุการณ์ไหนที่เคยเจอเหมือนกันก็มาเม้นบอกพี่มินกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมามิน กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่